ครับ สวัสดีครับผมลักกี้ก็คอนตินะครับผม
ครับผม อ่า
Sport Attack 4 เนี่ย มันเป็นรถยางสำหรับรถที่ใช้ชีวิตประจำวันได้
อ่า
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำสูตรเนื้อยางออกมาไม่เหมือนกับ race เราไม่ได้ใช้ warmer
ครับ
เพราะฉะนั้นยางออกแบบมาให้อุ่นและร้อนทุกครั้งที่คุณเลี้ยวออกจากบ้าน
อืม อืม
ตั้งแต่โค้งแรกเลย
ตัวสปอร์ตนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เขาจะมีเทคโนโลยีของเขาจะมีอย่าง traction skin เอยไม่ว่าจะเป็น multi grip ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหลักของ
อืม
Continental อยู่แล้วนะฮะในกลุ่มของ Sport Attack อยู่แล้ว แล้วก็เราเพิ่มขึ้นมาอีกในตัวใหม่คือ Black Chili Compound Black Chili Compound เนี่ย
Black Chili Compound
ครับ ใช่ครับ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ของ
อ่า ครับผม
Continental ใช้ทั้งรถยนต์
อ่า
นะฮะมอเตอร์ไซค์และจักรยานนะฮะจะใช้หมด Black Chili Compound เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นการเรียงระหว่างซิลิก้าและโพลิเมอร์เข้ามาด้วยกัน
อืม
จัดเรียงใหม่ครับ
อืม
ให้ทำให้ส่วนผสมในสูตรลับของเขานะทำให้เนื้อยางร้อนไว
อ่า
นุ่ม แน่น
คือ
หนึบ
เผ็ดร้อนแบบพริกเลย Black Chili
ครับผม ใช่ครับ พริกไทยดำนั่นแหละ
พริกไทยดำก็คือตัวนี้คือร้อนไวขึ้นคือมัน
ครับ
active ต่อการขับขี่เราได้ไวขึ้น ไม่ต้องเตรียมตัวนาน ไม่ต้อง warm เครื่อง warm ยางอะไรแบบว่าเสียเวลา คือลงปุ๊บแป๊บเดียวซัดได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอันนี้คือตัว Race
เลตัวสปอร์ตครับ
ครับตัวสปอร์ตนะฮะ
นี่ตัว Sport Attack 4 ใน
สปอร์ต ครับ
อีกตัวหนึ่งรุ่นใหม่ที่เราเปิดวันนี้ก็คือ
อืม
Race Attack 2 มันมีทั้ง
อืม
Street และ Medium
อ่า
Race Attack 2 DNA มันคือยางกึ่งสนามครับ
อืม
ใช้สนามได้ 50-60%เลยส่วนถนนก็มาสามารถขี่ได้เช่นกัน
อืม
feeling จะต่างกันนะ
ตัว Race เนี่ยเราเรียกว่าเป็น slick กัดดอกพอได้ไหม
ได้อยู่นะ ถ้าตัว medium เนี่ย
ได้
slick กัดดอกได้เลย แต่มันมีเสริมตรงคำนามสกุลตามท้ายที่ว่า
อืม ครับ
Street
อืม
Street เราทำ compound ตรงกลางให้มันแน่นนะฮะ
อืม ครับ
ให้มันแน่นขึ้น เพื่อที่ว่าทางตรงนะเราขี่ถนนเนี่ยขี่ทริปขี่เที่ยวเนี่ยทางตรง
อืม อืม
เราต้องใช้หน้ายางตรงกลางเยอะ
อ่า
ก็เลยออกแบบมาให้มันแน่นขึ้นมา ไม่ใช่แข็งนะแต่มันแน่นขึ้นมา
ครับ
แน่นกว่าแก้ม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานก็คือตรงกลางก็จะยาวหน่อยมันจะไม่อารมณ์แบบหน้ามันแฟลตอะ
ผมเนี่ยได้ลองทำการขี่เนี่ยของ Continental เนี่ยมาหลายชุดแล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Conti Motion นะครับหรือว่า Conti Trail Track 3 นะครับ คือจะบอกว่าทุกอย่างนะมันมีความแตกต่างกัน ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการสมรรถนะ หรือต้องการการยึดเกาะที่มันมากพิเศษเนี่ยยางอาจจะสึกเร็วหน่อยนะครับผู้ขับขี่ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าโหต้องการทนด้วยหนึบด้วย อายุการใช้งานนานด้วยทุกอย่างมันสวนกันหมดเลย
มันทำไม่ได้มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
มันไม่มีทางที่มันจะให้ใช่ครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยที่เปิดตัวที่เป็นตัว Race Attack เนี่ยกับ Sport ออกมาเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มของผู้ขับขี่หรือว่าจะทำให้คุณเนี่ยเลือกใช้งานยางได้ถูกประเภทมากยิ่งขึ้นนะ
ครับ ใช่ครับ
คนที่ต้องการว่าเป็น Race เลยนะครับ ก็เลือกเป็นตัว Race Attack ไปนะครับ ก็มันขี่ถนนก็ได้สนามก็ได้ ให้การยึดเกาะที่ดีแม้ว่าจะขี่บนถนนธรรมดาของเมืองไทยนะฮะซึ่ง grip มันสู้ในสนามแข่งไม่ได้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้คุณเปลี่ยนไปเนี่ยจะมีความมั่นใจในการขี่มากขึ้นนะฮะ
ครับผม
ส่วนตัวที่เป็นสปอร์ตเนี่ยจะตอบโจทย์กับคนที่ ต้องการใช้งานในชีวิตประจำวันและก็อาจจะแหลมไปขี่ใน
ครับ
track บ้างนะฮะ
ได้ครับ
ตัวนี้ก็ได้หมดเลยครับ
สอบถามตัวแทนใกล้บ้านได้ที่Facebook Page นะครับผม Continental Motorcycle Thailand ครับผม
ครับ ไปลองสอบถามดูนะครับผมมั่นใจว่าคือยางเนี่ยยางกับเบรกนะครับอย่าไปเสียดายครับเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของเราเองนะครับ
ต้องครับ
ก็ลงทุนกับมันครับดีที่สุดนะครับแล้วหมดก็เปลี่ยนไปครับผมไม่ต้องกลัวครับนะฮะโอเคแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอลาพี่ตาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ